อย่างแรกแนะนำตัว
ให้แนะนำตัวให้หน่อย
อ่า ผมก็ลุงจอร์จนะที่ดูแลเกาะสุนัขที่พุทธมณฑลนะครับ อ่า
ค่ะลุงจอร์จเกาะสุนัขคืออะไรเหรอคะ
เกาะสุนัขนี่เมื่อก่อนมันเป็นสุนัขจรจัดอยู่ในพุทธมณฑลนะ แล้วมันไปสร้างความเดือดร้อนไปกัดคนที่มาใช้สถานที่
อ๋อ
เขาก็เลยจับมารวมจับทำหมันมาไว้ที่นี่
ค่ะ
อ่าเมื่อก่อนที่เรียกเกาะสุนัขเพราะว่ามันมีเป็นเกาะอยู่โน้นเมื่อก่อนอยู่เกาะโน้น
อ๋อ
อ่าเกาะโน้นแล้วนี่มัน เมื่อก่อนเรื่องการทำหมันมันก็ไม่ควบคุมอ่ะมันก็เริ่มเยอะเริ่มเยอะเขาก็เลยขยายออกมาไว้ที่นี่ ก็ทำหมันก็มูลนิธิซอยด็อกเขาช่วยทำให้
มีมูลนิธิช่วย
ค่ะแล้วเปิดเกาะสุนัขนี้มานานยังคะ
เกาะสุนัขนี่เปิดก็ประมาณได้ยี่สิบปีแล้วนะที่อยู่ตรงนี้นะ อยู่มานานแล้ว
ก็อยู่ อยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่า
อ่าอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ทีแรกเลย
ในแต่ละปีเนี่ยมีหมามาทิ้งกี่ตัวคะ
ไอ้คนเขาแอบมาทิ้งเราก็ไม่รู้นะก็มีคนแบบรู้ว่าที่นี่มีที่เลี้ยงสุนัขเขาก็จะแอบมาทิ้ง แล้วเวลานั้นลุงจอร์จก็จะออกไปจับจับเอามาทำหมันมาไว้ที่นี่ฮะแต่ที่นี่เราไม่ได้รับเลี้ยงหมาข้างนอกเราจะจับเฉพาะในพุทธมณฑลอย่างเดียว
อ๋อ
ก็ เหนื่อยไหมคะที่ต้องดูแลเยอะเลย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากเลยเพราะว่าตามหลักที่เนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่อยู่สองคน ทีนี้ว่าเจ้าหน้าที่คนที่ว่าสมัครมาเลี้ยงเขาไม่เอาเขาทิ้งตอนนี้ลุงจอร์จก็อยู่กับจิตอาสาผู้หญิงเนี่ยเป็นจิตอาสาเขามาช่วยทุกวันตีห้าครึ่งเขาก็มาแล้ว มาช่วยทุกวัน
อันนี้ก็คือทั้งวันเลยหรือเปล่าคะที่ดูแล
ก็อยู่อยู่ทั้งวันอยู่ทั้งวันก็วันธรรมดาก็สามโมงสามโมงครึ่งก็ปิด แต่วันหยุดนี่วันหยุดคัตฤกษ์อะไรก็จะอยู่ประมาณสักสี่โมงเย็นปิด
อ่า
คุณลุงอยากฝากบอกอะไรคนที่ อยากเลี้ยงแต่ว่าไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
เอ่อก็ ใครที่จะเลี้ยงสุนัขอ่ะเราต้องดูใจเราด้วยว่าเราจะเลี้ยงเขาได้จนจบชีวิตไปกับเราหรือไม่หรือยังไงถ้าเกิดคุณเลี้ยงเลี้ยงไม่ได้แล้วคุณมาทิ้งเนี่ยมันก็เป็นภาระของสังคมไหม มันก็สร้างความเดือดร้อนก็มีข่าวออกเรื่อยๆว่าสุนัขจรที่พวกคุณเลี้ยงไม่ได้ไปทิ้งแล้วไปกัดเด็กๆอะไรเงี้ยกัดชาวบ้านอย่างเงี้ยฮะ
แล้วก็สุดท้ายช่วยแนะนำที่นี่หน่อยค่ะ แล้วก็ สิ่งที่ต้องการ จำเป็นแบบว่าอยากให้มาบริจาคที่ใช้
บริจาค
อ่า
แล้ว
ก็ที่นี่ก็ใครจะบริจาคก็เข้ามาได้เลยเกาะสุนัขพุทธมณฑลนะ
ค่ะ
ที่นี่เราเปิดรับทุกวันก็ จะเน้นเรื่องการกินเขาก็ข้าวสารอาหารสุนัขของสดก็โครงไก่สดเราจะเน้นทุกวันเพราะเราใช้ข้าววันละร้อยยี่สิบโล อาหารก็เกือบประมาณสองร้อยโลทุกวัน
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ